สงสัยไหมคะว่าทำไมความคิดมันถึงได้มีอิทธิพลต่อชีวิตของเรานักหนา ใครๆก็ต้องมาคอยบอกว่าให้คุณระวังความคิด ความคิดจะเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งในชีวิตของคุณ เหตุผลที่ความคิดมีอิทธิพลต่อชีวิต นั่นเพราะคุณรู้ไหมว่าทุกๆ3วินาที คนเราก็จะมีเรื่องที่คิดแวบขึ้นมาอยู่ในหัว ซึ่งเมื่อคำนวณออกมาแล้ว ในวันหนึ่งค่ะ คุณจะคิดถึง 20,000 เรื่องเป็นอย่างน้อย หรือเคยมีคนทำสถิติว่าบางคนคิดเรื่องต่างๆภายใน1วันถึง 70,000 เรื่อง คราวนี้พอจะเก็ตขึ้นบ้างไหมคะว่าทำไมความคิดมันถึงได้มีอิทธิพลต่อชีวิตนัก เพราะคุณคิดอยู่ตลอดเวลานั่นเอง และอะไรก็ตามที่เราคิด มันก็มักที่จะนำพาเราไปสู่บางสิ่งที่เราคิดนั่นเอง แล้วส่วนใหญ่แล้วค่ะ คนเราก็มักที่จะคิดแต่เรื่องเดิมๆ ซ้ำไปซ้ำมา คิดแต่เรื่องแย่ๆอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นถ้าหากวันนี้สิ่งที่คุณคิดอยู่เสมอ มันเป็นเรื่องแย่ๆ มันก็ไม่เห็นจะแปลกเลยนะคะ ที่คุณจะพาชีวิตตัวเอง ไปสู่จุดที่คุณคิด คนเรามักจะบอกว่าตัวเองคิดในเรื่องที่เป็นจริง เป็นปัจจุบัน มันเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว แต่ความจริงแล้วค่ะ สิ่งที่คุณคิด มันคือสิ่งที่เป็นประสบการณ์แย่ๆในอดีต ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆ แต่คุณกลับรู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ฉันต้องการ เป็นสิ่งที่ฉันต้องทำ เป็นสิ่งที่เป็นชีวิตของตัวคุณเอง และสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้น แม้ว่าวันนี้นะคะ คุณจะเป็นคนที่คิดในเชิงบวกเยอะมาก ใน 20,000 ความคิดใน 1 วัน คุณอาจจะคิดในเรื่องดีๆถึง 90% แต่อีก 10% คุณอาจจะมีความคิดลบๆ ความคิดในเชิงที่เป็นไปไม่ได้ ฉันคงทำไม่ได้ แทรกเข้ามา แต่รู้อะไรไหมคะว่า ในที่สุดค่ะ เจ้า 10% ของความคิดลบก็มักที่จะดึงให้เราค่ะ กลายไปเป็นสิ่งสิ่งนั้น ความคิดลบมักจะมีพลังงานที่มากกว่าความคิดบวกเสมอ แล้วมันก็จะค่อยๆกลืนกินแล้วก็บั่นทอนชีวิตเรา เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะทำให้เราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็สามารถที่จะคิดในเรื่องที่บวกได้อยู่ตลอดเวลา นั่นคือการที่เรากลับไปควบคุมที่จิตใต้สำนึก การที่เรากลับไปเข้าใจอดีต และมองเรื่องร้ายๆ เรื่องลบๆในอดีต ให้มันกลายเป็นบวก กลับไปทำความเข้าใจว่าสิ่งเหล่านั้นที่มันเคยเกิดขึ้นและอาจเคยทำร้ายเรา จริงๆแล้วมันไม่ได้ทำร้ายเรา เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราแก้จากจิตใต้สำนึก แก้จากความเข้าใจในอดีตของเรา มันก็จะสามารถควบคุมความคิดทั้ง 600,000 ความคิดต่อเดือน หรือ 20,000 ความคิดต่อวันของเราได้ และคุณจะต้องมีโฟกัสจดจ่ออยู่กับสิ่งที่คุณต้องการ อยู่กับเป้าหมายที่คุณต้องการ มีความเชื่อในสิ่งที่เราต้องการจะเป็นในอนาคตที่เราต้องการ ว่าคุณสามารถที่จะทำมันได้ และในหนังสือเล่มนี้ก็ได้บอกเอาไว้นะคะว่า ถ้าคุณทำแบบนี้ คุณโฟกัสจดจ่อเข้าใจอดีต ใน 100 วัน คุณคิดเรื่องดีๆตลอด 100 วัน คุณก็จะเป็นคนที่สามารถเปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนความคิด แล้วก็เปลี่ยนชีวิตได้ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้จะคิดว่าคุณน่าจะพอเข้าใจว่าทำไมความคิดมันถึงได้มีอิทธิพลต่อเรานัก ความคิดเล็กๆ แต่มันมีตลอดเวลาแน่นอนที่สุดว่ามันส่งผลต่อสิ่งที่เราลงมือทำ และสุดท้ายเราก็จะกลายเป็นสิ่งที่เราคิด และกลายเป็นสิ่งที่เราทำ อยากเปลี่ยนชีวิต อยากประสบความสำเร็จ ให้กลับไปเข้าใจ เปลี่ยนจิตใต้สำนึกคุณใหม่ เปลี่ยนแฟ้มข้อมูลที่ไม่ดีของคุณใหม่ เข้าใจเรื่องราวเลวร้ายเหล่านั้นว่ามันมาเพื่ออะไร มันมาเพื่อให้คุณเก่งขึ้นและเติบโตขึ้นหรือเปล่า ถ้าใครฟังคลิปนี้แล้วเข้าใจมากขึ้นนะคะ ก็ลองพิมพ์มาบอกจอยหน่อย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ สวัสดีค่ะ